สวัสดีครับ <laughs> Hi Surprise Oh my gosh สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ Long time no see. By the way, my name is Ob Ob Oabnithi from Nadao Bangkok. Yay! <laughs> This is my first time in V Live, so excited. สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Miss you too. มูมู ครับ ตื่นเต้นเนี่ย มือสั่นไปหมดแล้ว เตะบอลมาเป็นยังไงบ้าง ใช่ครับ ไปตัดผมมาครับผม เพราะว่าผมมันจะยาวเกินไปแล้วครับ พี่โอบ ถ้าใคร โอ้โหหัวใจขึ้นรัวมาก หัวใจขึ้นรัวมาก ถ้าใครรักใครชอบเนี่ย สามารถกดหัวใจได้นะครับ มันจะมีหัวใจอยู่ฝากกดให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับการ V Live ครั้งแรกนะครับ ปวดขาเป็นยังไงบ้างคะ โอเคขึ้นแล้วครับ เย็นนี้กินอะไรดี เย็นนี้ยังบอกไม่ได้ครับผม Hi my international fans Miss you too. คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่จังหวัดกรุงเทพครับ จิ้มแก้ม จิ้มแก้ม พีพี เนี่ย ผมกำลังงงอยู่กับว่าไอไอแบบ ไอดงอะไรเนี่ย ปลาคชะอะไรเนี่ย มันคืออะไรตอนแรกใช่ปะผมก็แบบไปถามคนอื่นเขา How how you like that? Hello, miss you too. Oh, let me answer the comment first. กำลังดูสปายอยู่เลย I miss ปืน Yeah, I miss you too. มีคนจะร้องเพลงโชว์ไหมคะ ร้องเพลงไม่ได้ครับ What did you eat for lunch? I just had sushi, but it's almost like four p m. That's why I have to be here. And then I take my sushi here. พี่จะอ่านคอมเมนต์หนูไหม Yeah, blink. Yeah, blink. My friend Hotaru say hi. Yeah, hi. ตัดผมใหม่แล้วหล่อจังครับ ขอบคุณครับ Please say hi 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 Michela รีวิวแบงค์หน่อย ตอนนี้น้องแบงค์กำลังถ่ายงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะตามไปถ่ายหลังจากนี้นะครับผม ทักไปพี่จะตอบไหม มันแปลไม่ออกอะ ถ้าแปลไม่ออกแล้วก็คงตอบแหละ แล้วคงถามกลับไปว่า เอ้ย มันคืออะไรเนาะ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน เราก็ยังพยายามจะไล่อ่านคอมเมนต์ให้มันแบบได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวัสดีครับ ก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ Hi my name is Oabnithi from Nadao Bangkok สวัสดีครับ ผมโอบโอบนิธินะครับผม ก็เอ่อวันนี้ this is my first time in V Live so excited like the most excited uh I don't know how to say for now <laughs> ก็เอ่อฝากเอ่อ follow ช่องทาง V Live ของ Nadao Bangkok ด้วยนะครับผม ไว้มีอะไรเดี๋ยวจะเข้ามาบ่อยๆนะครับ หวังว่าเราจะได้ชิดแชทกันผ่านช่องทางนี้มากขึ้นนะฮะ ก็ดีใจที่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราทำให้เรามีโอกาสได้เจอกันใกล้แล้วก็เจอกันง่ายขึ้น ขอบคุณมากๆนะครับผม หนูกดหัวใจให้จนมือหงิกแล้ว Will you be We Live often? I wish. I wish I could. You're so cute. Thank you very much. How close are you with Anon? He's my like goal kick. He's my goalkeeper. Where's your sushi? This is my sushi here. ก็ตะกี้นะครับออกไปกินข้าวมาแต่ว่ามันแบบเวลามันจะสี่โมงแล้วอะก็เลยแบบกินไม่ทันก็เลยต้องให้เขาห่อกลับมาบ้านแล้วคือกลัวทุกคนรอแบบรอเราในไลฟ์นานไงก็เลยแบบเออแบกมาแบบแบบมากินนี่ก็ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะ 안녕하세요. 저는 옵입니다. 반갑습니다. <laughs> วันนี้ตื่นกี่โมงวันนี้ตื่นสิบเอ็ดโมงครับผมเตะบอลสนุกไหมเตะบอลมากๆเลยครับเตะบอลอ่าพูดอะไรวะเตะบอลโอเคครับผมที่บ้านฝนตกไหม I think in fifteen minutes it will be rain. Today is my birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. พี่โอไม่ไหวแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย Oni miss you.
ชินจ้ะ อยากดูภาคสองของเคว้งแล้ว ต้องรอติดตามกันไปก่อนนะครับ Make a big heart, please. Yeah. This is my biggest heart that I can do for now. Like here. Oh! จะมีแฟนมีตไหม ยังไม่แน่ใจเลยครับผม <laughs> Do you miss Stay the One? Why I have to meet him? Why I have to miss him? Why? Did you watch your friend live on V Live? Yeah, a little bit. ถ้าเขาสอบพรุ่งนี้อวยพรหน่อย สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม พี่เตไม่น่ารักเหรอ ใช่ พี่โอ what is your best series? I think series เหรอ series อืมเอ่อ I hate you I love you น่าจะเป็น hate love series It might be hate love series กระจกรถเราเป็นอะไร กระจกรถเราโดนรถชนครับ เอ้ยไม่ใช่กระจกรถเราอะไรวะ กระจกรถเราโดนหินดีด พี พี ห้าคนกับ พี พี ห้าขวบ I can't sing a song for now. So sorry. <laughs> หน้าม้ายังโดนเท โดนพี่โอปัดเป๋แบบนี้แต่งกับหนูเถอะค่ะ อ่ะจริงเหรอ ทุกคนไม่ไหวแล้วนะ ขออนุญาตนะ แบบ คือเราไม่ได้กินข้าวไง เราก็เลยแบบ เออ ต้องกินแบบแล้วอะ ไม่ไหวแล้วอะ ขอกินหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย พี่พี่ Do you know nine by nine? Yes, I'm a fan. อยากได้เสื้อแล้วค่ะ เสื้ออะไรคะ นี่นะฮะ วันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะ ก็อยากจะบอกว่า สมน้ำหน้าครับ <laughs> เราเล่นครับ ก็ ไปกินข้าวด้วยนะครับ เป็นห่วงฮะ ยั่วๆไปเลยจ้า กินข้าวยั่วๆไปเลยจ้า ท้องร้องอะแก นิสัยไม่ดี ไปเตะบอลกับมันเดไนท์ได้ยังไง พี่มาร์ทเป็นคนชวนครับผม ชวนตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมทีมกับเขานะครับผม เพิ่งเปลี่ยนชื่อทีมเป็นเอ่อ Monday Night เร็วๆนี้เองนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา อาทิตย์นี้แหละ Do you enjoy? ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้หนูก็กำลังกินอยู่แฟร์น้องอัง เล่นมาประมาณแบบ เกือบทั้งชีวิตนะ คนแบบติดภาพน้องอังมากที่สุดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ น้องอังน่ารักครับ เล่นตำแหน่งอะไรครับ My เขาเรียกว่าอะไร I'm a striker for my football team. Miss แทนปืน Yeah, I miss them too. What is your favorite food? I just eat like normal food. That's it. Like uh just fry deep pork. That's it. ฉันเพิ่งอิ่มเลยนะ หิวอีกรอบแล้ว Yeah, love you, miss you. Hello Hoshi. โอ้โห Thank you very much for watching my series. How was your day? I'm gonna tell you. Oh, the call. Ah, I'm gonna tell you after this. I will go for my work, like my drama series. I have to do my work like six p m after finishing this live. รู้สึกไงคะที่ได้ไปเตะบอลกับพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเพิ่งมาจอยทีมเองนะครับผม ก็รู้สึกดีใจมากครับที่น้องไบร์ทมาจอยทีมเรา เนี่ยเมินกันได้ไง So sorry. It's a lot of comments. I can't read it all. What is your favorite milk? Now I had like almond milk. Skitty สบายดีไหมครับ สบายดีครับผม ขอบคุณมากนะครับ เสื้อสวย <laughs> How you like that? พี่โอบแฮชแท็กว่าอะไรดี อู้งานมาดู What is your work? I'm filming about my new drama. It's gonna be on air like next year. I wish you all can see that.
What is your current favorite song? How, how you like that? <laughs> มูมูจะกินข้าวหมดหรือเปล่าวันนี้กำลังอยู่ครับกำลังอยู่ครับ เพราะมันเหลือแค่สองชิ้นเองครับ พี่สนิทกับใครมากที่สุดในดาดาว ตอนนี้ก็ที่ซีซีกันนะครับ ก็มีน้องแบงค์ครับผม พี่ท็อปแล้วก็แพรวานะครับผมก็ประมาณนี้ครับ คนอื่นจริงๆก็สนิทหมดแหละ แค่หลังๆไม่ค่อยได้เจอกัน คิดถึงพี่ซันเนมาลี I love you too. Don't forget about hashtag Nadao boy. สวัสดีครับ Your favorite Thai song of two thousand twenty กอดในใจ by Billkin. Miss โอบกัน Yeah, I miss him too. ต่อมานะฮะ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็นแซลมอนชีสทำแบบ ให้กล้องโฟกัสก่อน เอ้ย ยังไงวะ ไม่ค่อยได้อ้า Oh my gosh เละไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ย ซูชิฉัน เละไปหมดแล้ว ทุกคนผมขอจัดการมันให้หมดก่อนนะ มันจะได้ไม่เป็นปัญหาครับผม <laughs> Do you join Nadao Dancing Club with พี พี Bilkin แล้วก็ Sky? No, I can't dancing. I can't dance. Yeah, I'm alone now. พี่โอบว่าใครเงียบที่สุดในนาดาวคะ ยังไม่รู้เลยฮะ Don't forget to send me a heart. Click it, click it, click it, click it. Okay, now I'm done with this. Finish it. After this, I will take a pill because I got something wrong with my stomach. ขออนุญาตกินยาหน่อยนะครับ ไม่ได้ดึงดราม่านะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ เพราะว่าโอบอะเป็นโรคกรดไหลย้อน That's why I have to take a pill because my acid in my stomach just like reverse to my mouth. ขออนุญาตกินยาใช่ขอโทษนะครับ รู้แล้วครับ จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับผม อย่าเพิ่งดุกันนะฮะ ใจเย็นนะครับ Yeah, acidic. Okay. Stay healthy. You too, stay safe. And one day we will have a chance to meet you soon. 오빠, 사랑해. 사랑해요. 저는 옵합니다. 반갑습니다. เจอพีพีครั้งแรกรู้สึกไง รู้สึกปวดหัวเลยครับ เวลาเจอพีพี วันเกิดไปไหนคะยังไม่รู้เลยครับ Hi international fans ไม่รู้เหมือนกันทำไม he call me Mumu. I don't know. <laughs> Stay healthy and stay safe and love you. Love you too. I'm so sad I can't go to Nadao fan site. Oh, it's so shame. I think you can you can have like next time, next years, maybe. Do you miss Bang? I'm going to meet him today after this We Live. No, I can't dance. I'm a suck at dancing, you know? พี่บอกพี่โอบชอบทำปากจู จริงเหรอ ปกติเวลาเราแบบคิดอะไรเราจะมีความแบบ ชอบเม้มปากอะรีวิวการนั่งในถังน้ำแข็งหน่อย ทุกคนครับ จริงๆแล้วอะผมไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ แต่โอบแค่มันเป็นวิธีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ ต้องบอกก่อนอาจจะทางการนิดนึง มันคือการแบบ ยืด คือกล้ามเนื้อเราถูกยืดสุดไปแล้วใช่ไหมครับ เส้นเลือดฝอยแต่ละเส้นในร่างกายของเรามันจะแตกตัวใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้น้ำแข็งหรือแช่น้ำแข็งอะเส้นเลือดพวกนั้นอะมันจะหยุดแตกแล้วมันจะหดกลับไปครับ มันจะทำให้อาการปวดของพรุ่งนี้ของเราเนี่ยไม่เจ็บ ใช่ครับผม เอาล่ะ ทุกคน Let's see you next time. I think I wish we can meet someday. Stay safe and uh, stay healthy and I love you. 사랑해요 สวัสดีนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ทุกคนที่เข้ามาดู V Live ในวันนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกับทุกคนบ่อย ๆ นะฮะ ก็คิดถึงทุกคนมาก ๆ เลยนะฮะ ไว้มีโอกาสคงจะได้เจอกันเร็วๆนี้ ดูแลตัวเองด้วยเป็นห่วงนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมคิดถึงโอบด้วยนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ Love you. Bye bye. Take care. จุ๊บ.